มาเชิญชวนกันต่อค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะให้มาขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับข้อมูลใหม่ของตนเองค่ะเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์นะคะจากหน่วยงานภาครัฐนั่นเองค่ะรัฐบาลเชิญชวนชาวเกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะคะเร่งขึ้นทะเบียนปรับปรุงข้อมูลปี 2568 และ 69 ค่ะเพื่อเข้าถึงสิทธิประโยชน์แล้วก็การสนับสนุนจากภาครัฐนั่นเองค่ะโดยรัฐบาลนะคะโดยกรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะชวนเกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะคะเร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประจำปีการผลิต 2568 นะคะแล้วก็ 69 ค่ะเพื่อให้หน่วยงานต่างๆสามารถนำข้อมูลของท่านนะคะที่ท่านขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วไปใช้ประโยชน์ร่วมกันโดยนำไปวางแผนพัฒนาการเกษตรให้กับเกษตรกรและเกษตรกรเองก็จะได้รับความสะดวกในการใช้สิทธิ์ขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือและรับบริการต่างๆจากภาครัฐโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นช่วงฤดูกาลของการเพาะปลูกข้าวนาปีแล้วนะคะเมื่อทำการเพาะปลูกข้าวพืชไร่หรือว่าพืชผักรวมไปถึงพืชระยะสั้นแล้วนะคะเกษตรกรก็ควรขึ้นทะเบียนเพื่อปรับปรุงทะเบียนภายใน 15 วันหลังเพาะปลูกและไม่เกิน 60 วันก่อนเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะสำหรับไม้ผลไม้ยืนต้นพืชอายุยาวนะคะเกษตรกรก็ควรชี้แจงขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหลังปลูกแล้วไม่น้อยกว่า 30 วันหรือที่ยังยืนต้นอยู่นั่นเองค่ะสำหรับช่องทางนะคะเกษตรกรสามารถใช้ช่องทางผ่านการให้บริการของภาครัฐได้วิธีที่ 1 ก็คือแจ้งกับเจ้าหน้าที่สำหรับเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมสามารถ แจ้งข้อมูลนะคะได้ที่สำนักงานเกษตรทุกอำเภอทุกแห่งค่ะ หรือสามารถไปแจ้งที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อมและร่วมเป็นหน่วยสนับสนุนที่เกษตรกรมีพื้นที่การเกษตรอยู่รวมถึงแจ้งข้อมูลผ่านผู้นำชุมชนหรือตัวแทนอาสาเกษตรหมู่บ้านหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายค่ะนอกจากนั้นนะคะสำหรับใครที่เป็นเกษตรกรรายใหม่และรายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่ค่ะก็ให้ดำเนินการแจ้งข้อมูลที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรอยู่ค่ะส่วนวิธีที่2นะคะง่ายมากเลยค่ะดำเนินการด้วยตัวเองค่ะเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Farm Book Application ค่ะส่วนเกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมเพิ่มแปลงปลูกสามารถแจ้งข้อมูลผ่าน e-form เว็บไซต์ efarmer.doae.go.th ค่ะและสำหรับหลักฐานที่ต้องใช้นะคะกรณีที่ ต้องไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอก็จะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงและสำเนาหลักฐานถือครองที่ดินและ เกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมแปลงใหม่ก็ต้องนำหลักฐานการใช้ที่ดิน ตัวจริงหรือสำเนามาแสดงด้วยค่ะ